ฮ่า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  วันนี้นะโค้ชเหมียวกลับมาแล้วจ้า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าหยุดได้แล้วมั้ง ชุดอุทาหรณ์ อ่ะ เกมต่อไปต้องเจอฟูเอบรอนมัสเขาอยู่อันดับ อยู่อันดับสิบสี่เออตอนเจอฟอเรสผมก็ ประมาณแบบนี้แหละเออกากลงพอสุดท้ายโดนยิงยับต่อไป เดี๋ยวเราต้อง เจอแมนยูลิเวอร์พูลโอ้โหแต่แมนยูนี่อาจจะพอได้อยู่แต่ลิเวอร์พูลนี่พอเลย มา อ่าเชลซีอาร์เซนอลอ่าเจอครบหมดเลย โอ้ยเอเวครับเราตกรอบไปแล้วนะครับ เจอใครวะ เออเจอสเปอร์ใช่ ตกรอบเพราะจุดโทษแท้ๆวีเจอแล้วแจ็คกิลิต แจ็คกิลิตนี่ไม่ได้ลงเลยนะในตั้งแต่ที่ผม เข้ามาคุมเนี่ย คือได้เป็นแค่ตัวสำรองแล้วก็ไม่เคยถูกส่งเลยนะ เออ งงเหมือนกันทั้งที่น่าจะเก่งนะครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยอยากส่ง เพราะเขาเมาอยู่โอ้ยอมแบบ อูกาเต้แบบ อูกาเต้ โหดจัดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟานเดอร์ซาวอร์มเนี่ยเออเรื่องความ คีชีนะฟานเดอร์ซาเกมเนี้ย เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยจุดทั่วเราแล้วไงเอา พี่มากพระโขนงจัดไปครับ จัดไปพี่ จัดไปอย่าให้เสีย โอ้ยรอนานจังวะ ลุ้นเยี่ยวจะแตก ฟานเดอร์ซาจะเก็บ clean sheet แบบสวยๆได้อยู่แล้ว ต้องมาดู แมนยูชุดนี้อังเดโอนาน่า เดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเจอกันนะเพื่อน love โอ้โหเจอลิเวอร์พูลต่อเลย โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับ โอเค เออเปลี่ยนเปลี่ยนรูเบน ต้องต้องเก็บไว้เก็บไว้เกมหน้าบ้างนะครับอืมเกมหน้าฮาแลนด์ได้ลงพอดี ฮาแลนด์ได้ลงพอดี ใครยิง ใคร อุ้ยอูดุน อูเลยอูเอ็นนะแม่อืมเขาตั้งชื่อว่าอูดุนเลยแล้วกันนะ อูดุนอูดุนดุนดุน อูดินดินดินดุน อูดุน ชนะ โอ้โห ฟอนเดซา จะเก็บจะเก็บคีชีได้อยู่แล้ว และในสุด เออริงฮา เอาใครดีอ่ะเอานี้ก่อนแล้วกัน นะแต่แจ็คกิลิตกำลังจะมาว่ะ เราปั้นแจ็คกิลิตต่อเลยไหมอ่ะปั้นต่อเลยแต่เซ่เซ่สำรองก่อนนะเพื่อน โอเค ดูไม่ดูกู อืม เกมนี้ครับ ผม ขอโทนี่เคิร์ดเนี่ยเออโทนี่เคิร์ด บูดุนไปก่อนบูดุนอืม อยากใช้ไม้กียองนะแต่ว่า มันเจอแดงมันเจอแบบ โหขนาดนั้นนะ เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดโอนาน่าสองนาทีโดนใบเหลืองบ้าหรือเปล่า เอาแล้วเจ็บ ไม่นะเราเราจะแพ้เกมแรกไม่ได้ เราจะแพ้เกมแรกไม่ได้เพื่อน แจ็คกิลิตเปลี่ยนรีบเลย อุดอุลูอุลู เราจะแพ้ไม่ได้นะ สวยสวยเซ่เซ่สวย ไม่เป็นไรเรามีเวลาจะ แล้วแมนยูจะมา top form อะไรตอนเนี้ย อุ้ยจุดโทษ จังหวะนี้ต้องฮาแลนด์แล้วครับอืม พี่มากเอาไว้เกมหน้านะจุดโทษอะ ตรงนี้ต้อง เออริงฮา รัน ประตูเดียวอุ๊ย อะโอนาร่าเล่นยังไงให้โดนใบแดง และเอาเขาไม่มีประตูเหรอ เอาเขาไม่มีประตูเอาเอา แล้วเขาจะเล่นไงล่ะคุณผู้ชม เอาเราจะเล่นไง แล้วเขาจะเล่นยังไง เดี๋ยวเขาไม่มีประตู ลูกเดียวลูกเดียว ลูกเดียว นี่ขนาดเขาไม่มีประตูนะเนี่ย จะร้องไห้เร็วเราจะมาแพ้แมนยูไม่ได้ เอาหน่าสนุกเรายังเก็บวิชิตมาเปลี่ยนเอาไม่ใช่โอ้เอาแล้วผมเอาไปเกี่ยว ไม่ได้ดิไม่ เอาเอาใครจะลงอ่ะ เขาจะใครจะลงอ่ะไม่มีเลย เอาไอเด็กทัวก่อน ไอเด็กทัวก่อนอุ้ยอุ้ยเอาไอยิโนโมโตะมาแก้เกมอุดเกมไว้อืมอุดไว้อุดไว้ ขอขอขอแหละอย่าแพ้เพราะว่าเราจะแชมป์ไร้พ่ายเออ เออ นี่คือโดแล้วใช่ไหม หมดแล้วแชมป์ไร้พ่ายฉัน อือตั้งแต่ตั้งแต่เสมอตั้งแต่สะดุดนิวคาสเซิลเนี่ย หลังๆฟอร์มเริ่มไม่คงเส้นคงวา แล้วต่อไปเจอลิเวอร์พูล แล้วโมซาร่าเขาแบบ รับฟอร์มไม่เป็นไรผมมีอูกาเต เอ้า เราต้องเพิ่มความไว้วางใจนะฮะ ก่อนที่จะไปเจอศึกแบบ สุดเสือดเอ้ยไม่ใช่ศึกแบบเดือดๆนะฮะสุดเสือดแล้วแหละ เกมนี้เอาให้ได้เอาให้ได้แล้วกันนะเซ่ๆลงมาก่อน เอาสามภาษาที่ลงตัวที่สุดในโลกมา เกมเนี่ยอย่าพลาดนะ ไมกี้ยอง จัดไป เออ เออ เออเออดูเป็นนะ ไมกี้ยอง ผมให้โอกาสคุณแล้วโอกาสอยู่ข้างหน้า คุณช่วยเก็บคลีนชีทได้ไหมหรือว่าไม่พลาดเลย ผมจะเอาสามแต้ม ไปให้แฟนๆเร็วๆเฮ้ยเสียงฮารันตกใจเลยดิ ลิเวอร์พูลเขามาในเซต ห้าสามสองว่ะ เราต้องระวังพวกกักปงกักโปนะครับ ผมลุ้นนี่แหละ ลุ้นว่าจะโดนยิงตรงไหน แต่ไมกี้ยอง พี่เชื่อใจเองมาก ถ้าเองเก็บคลีนชีทในศึกแบบนี้ได้อะ ตั้งแต่อาร์เซนอลโอ้ เพิ่งได้ชมแป๊บเดียว อืมฟานเดอร์ซามา จัง ได้ชมแป๊บเดียวเองครับ โอ้โห ได้ชมแป๊บเดียว แล้วเสมอเลยไหมเนี่ย เสมออุ้ย โอ้ เรียบร้อยเลยดิ แพ้สองนัดบ้าหรือเปล่า เอาให้ได้เว้ย มา เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรามีปัญหาตรงไหน ฟิลโฟเดนมาแทนเลย ไหนๆก็มาละ สอบตูไม่น่าเลยเว้ย กองหลังเออจุดด้อยของเราคือกองหลัง มา ซื้อเลยเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่อืมต้องเลือกก่อนบาโตนี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ยบาโตนี่เออ แต่ตอนเนี้ย โอ้โหมันเพลงว่ะแต่ละคน อุ้ยจอสโตน เฮ้ยกลับมาได้ไหมอุ้ยมาซิเนสเว้ยเอาปะ หรือว่าเวอร์จิฟันได หรือว่าอาราโจ นี่แหละ เอา แล้วใครดี เอาอาราโจก่อนแล้วกันเอายี่สิบห้าใช้ได้อีกยาวเสนอไปสี่สิบเก้าล้านห้าสิบสองล้านว่ะ อ่ะเดี๋ยวดูกันกี่ล้านครับ เวอร์จิลแล้วครับ หกสิบล้านโอเคเวอร์จิลไม่เอา เอาคนนี้ครับ ทำไมมันต้องเป๊ะอ่ะ นี่มันต้องมีเป๊ะอีกอู้ห้าสิบสองแล้วไงจาน เออ มา บอกเลยฟลิมปงกวาดิโอ น้องชูรสรอไปก่อนนะลูก อาเราโจะเว้ย แค่นั้นแหละว่าจะซื้อ ว่าจะซื้อคิมลาบาเฮ้ยอะไรคิมลาบาอะไร <laughs> งงเว้ยพี่มากวะนี่ มาเกมนี้กับซาแฮมตันก็นั่นแหละ เออประมาณนึงนะครับเซ่มาก่อนเออ ไม่เป็นไร โอ้เลยเก้านาทีว่ะไม่เป็นไรอันนี้เกมสุดท้ายแล้วแล้วกัน แต่ขอชนะได้ไหมล่ะ เกมสุดท้ายในคลิปนี้ขอชนะได้ไหมล่ะ เออ เอาเก็บ clean sheet ก็ได้ แต่ฟอร์มไม่คงเว้นคงเส้นคงวาจริงๆนะแต่แกเอ็นนิวคาสเซิลเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยโห ไม่น่าเลยเราแพ้ตอนเอ้ยเราเสมอตอนนั้นอะ หลังนั้นก็เสมอแล้วก็แพ้แล้วก็ชนะเปล่า คนอื่นเขายิงกันแล้วเขาเริ่มยิงกันแล้วแต่เรายังไม่ยิงสวยใครยิง พี่มาก เก็บพิชีได้ไหมล่ะเออสวยฟู อะไรวะ จะเก็บ clean sheet ก็ไม่ได้อู้ แต่แล้วชนะ สวยแล้วใครแม่งยิงจังหวะสุดท้ายเนี่ยนาทีบะ อุ้ยทอนแนมทอนแนมใจเย็นนะทอนแนมเออใจเย็นใจเย็นเฮีย ใจเย็นเฮีย อุ้ยเดี๋ยวเรามันต้องเจอกับเราด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวให้เราจบคลิปแล้วกันนะไปละ